U Drink สวัสดีค่ะ มานะคะ เช้านี้มีออเดอร์น้ำลูกสำรองเข้าเยอะเลยนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสที่จะมา ตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ว่าเฮ้ยลูกสำรองหน้าตายังไง แล้วทำยังไงถึงได้เป็นวุ้นๆถึงดื่มได้นะคะ นี่นะคะเม็ดสำรองเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดแข็งๆมันเป็นไม้ป่านะคะ ต้นไม้จะมีความสูงมาก จะขึ้นดีแถวที่แถบจังหวัดตราดจันทบุรีอย่างนี้นะคะ เขาจะเป็นเม็ดเนื้อแข็งๆอย่างนี้ค่ะ นี้นะคะ แล้วพอเราได้เม็ดอย่างนี้ปุ๊บ เราก็เอามาแช่น้ำ นี่พอแช่ไปสักพักนึงเขาก็จะเริ่มเนื้อวุ้นก็จะเริ่มออกมาจากเปลือกเขาอะค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เพิ่งแช่ไปนะคะ แต่จริงๆต้องแช่เอาไว้ทิ้งอย่างน้อยสัก 6 ชั่วโมงอะค่ะ ให้เนื้อวุ้นเนี่ย ได้บานเต็มที่ ซึ่งขั้นตอนค่อนข้างจะใช้เวลา แล้วก็ ซับซ้อนนิดนึง ถ้าต้องการที่เนื้อวุ้นที่อร่อยนะคะ แล้วก็ดื่มง่าย นะคะ อันนี้คือเปลือกของเขาเวลาเนื้อวุ้นหลุดออกมาแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วพอจากครบ 6 ชั่วโมงปุ๊บ เราเช็คแล้วว่าเนื้อวุ้นเขาพองเต็มที่เนี่ย เราก็ทำการไปคั้นเนื้อ เราก็จะได้เนื้อแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือเนื้อวุ้นเขานะคะ ที่เราคั้นออกมาแล้ว นะคะ เป็นเนื้อวุ้นนิ่มๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ นำไป ต้ม กับใบเตย แล้วก็น้ำตาลทรายแดงตามสูตรของ U Drink นะคะ เท่านี้ล่ะค่ะลูกค้าก็ได้ดื่มน้ำลูกสำรองอร่อยๆ ชื่นใจ แล้วก็รับประกันความสดใหม่ เราทำทุกวันสดใหม่แน่นอนค่ะ ใครที่อยากรับไปขายต่อรับรองว่าลูกค้าประจำมีแน่นอนค่ะ เพราะว่าใครดื่มมาต้องติดใจ สนใจยังไงทักมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ